เรื่องบนเตียงเนี่ยคนที่ทำได้คนเดียวคือภรรยา ถ้าเกิดเราไม่รับผิดชอบตรงนี้ เขาจะต้องไปทำที่อื่น และเนี่ยคือหายนะของชีวิตครอบครัวชีวิตคู่ที่ต่างคนต่างไม่เข้าใจ ผมมีเทคนิคในการที่แบบว่าจะปฏิเสธยังไงให้มันบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นหรืออะไรก็ตามนะ ปฏิเสธแบบไม่ถูกต้องไม่ตามขั้นตอนหรืออะไรก็ตาม จะสร้างแผลใจสีดำอันนึง แล้วก็จะทำให้เขาหมดอารมณ์ทางเพศดื้อๆเหมือนกัน เพราะว่าลองนึกภาพว่าเขาต้องการ แล้วก็เราไล่เขาแล้วเขากลับไปนอนคนเดียว คืนนั้นเขาจะนอนไม่หลับ แล้วก็มันจะมีเสียงในหัวพูดซ้ำๆซ้ำๆว่าเออฉันไปหาคนอื่นก็ได้เออฉันไม่เอาเธอก็ได้ คือมันจะเต็มไปหมดเลย และเนี่ยคือหายนะของชีวิตครอบครัวชีวิตคู่ที่ต่างคนต่างไม่เข้าใจ เรื่องใหญ่เลยผมบอกให้นะผมมีเทคนิคในการที่แบบว่าจะปฏิเสธยังไงให้มันบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นหรืออะไรก็ตามนะอันแรกนะสิ่งที่คุณผู้หญิงต้องทำนะเวลามันไม่ไหวนะมันก็มีบ้างนะต้องเกิดต้องการหนึ่งคือปฏิเสธด้วยความจริงใจนะแล้วก็อ่อนโยนต้องเหมือนกับเราเข้าใจว่าเขาทุกข์และเขาต้องการเราเพราะว่าคุณต้องอย่าลืมว่าเรื่องบนเตียงเนี่ยคนที่ทำได้คนเดียวคือภรรยาถ้าเกิดเราไม่รับผิดชอบตรงนี้เขาจะต้องไปทำที่อื่นแล้วเราก็โกรธเขาถูกไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเขาไม่ทำเขาอยู่ไม่ได้ถ้าเขามีอารมณ์ทางเพศแล้วเขาไม่ได้รับการตอบสนองคืนนั้นเสียงในหัวจะดังทั้งคืนแล้วเขาจะเกลียดเราไปเลยก็มีบางคนรุนแรงมากก็จะเกลียดเลยถ้าเขามีปมกับแม่นะก็กลายเป็นว่าเย็นชาไม่สนใจแล้วบางทีก็ไปลงโดยการระบายกับลูกกับอะไรที่เราซึ่งตรงเนี้ยโคตรสำคัญเลยอย่าทำเป็นเล่นทุกครั้งที่เขาขอเรามีให้ไม่ได้เนี่ยเราจะต้องขอโทษคล้ายๆกับว่าขอโทษแบบจริงใจเฮ้ย พี่ขอโทษจริงๆห้ามบอกว่าเหนื่อยเลี้ยงลูกไม่เอาอ่ะพอดีวันนี้ต้องนอนกับลูกอะไรไม่ได้เลยยิ่งบอกว่านอนกับลูกชายนี่ไม่ได้เลยหรือไม่ก็โอ้ไม่เอาเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วทำงานเหนื่อยแล้วไม่ได้เหมือนกันวิธีคือพี่วันนี้หนูขอเลื่อนก่อนได้ไหมเพราะว่าพอหนูไม่ได้พักผ่อนน่ะเดี๋ยวพี่จะไม่มีความสุขเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ตอนเย็นนะก่อนลูกกลับหรืออะไรก็ตามนะเดี๋ยวเราแวะไปนะหรือไม่ก็เดี๋ยวพอดึกนั้นเดี๋ยวหนูจะไปกับพี่นะเราแยกห้องแล้วเดี๋ยวหนูทำให้ลูกหลับแล้วไปแล้วเวลาเรานัดเขาเวลาไหนเราต้องให้เขาเพราะว่าถ้านัดเขาแล้วทำเป็นไม่สนใจสมมติว่านัดเรื่องบนเตียงเสร็จแล้วไม่สนใจโอ้โหเขาจะจดจำแล้วก็มันจะเกิดการเบื่อหน่ายมันจะเกิดการผิดหวังมันจะเกิดการน้อยใจทุกครั้งที่ปฏิเสธเรื่องบนเตียงเนี่ยอาการจะมีเต็มไปหมดนะไม่ว่าจะเป็นน้อยใจผิดหวังจุดดำบางทีไปกระตุ้นปมที่แม่ไม่ให้ของเล่นเขาไม่ให้สิ่งบางอย่างกับเขามันจะแบบทุรนทุรายเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นวิธีปฏิเสธคือเราเลื่อนเวลาเขาแล้วก็บอกว่าที่เลื่อนเขาจะได้เต็มที่กับเราแล้วก็เพราะว่าถ้าเราไม่เต็มที่ก็ไม่โอเคแล้วก็พอเรา จะไปตรงนั้นเนี่ยเราจะต้องนัดแล้วก็ต้องเป๊ะอย่าเลื่อนอย่าผิดนัดให้มองว่าเรื่องนี้เป็น priority อันดับหนึ่งในชีวิตคู่เลยมากกว่าลูกหลายคนเข้าใจผิดเอาลูกมาชีวิตคู่พังต้องอย่าให้ลูกนำกับเรื่องสามีเป็นอันขาดแต่ถ้าเกิดเราเอาสามีนำแล้วเขาจะมาเลี้ยงลูกแล้วเขาก็จะอ่อนโยนกับลูกจะใจดีกับลูกแล้วก็เขาก็จะทำให้ลูกเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเพราะเขารู้สึกว่าการมีลูกเนี่ยมันทำให้เขาเติมเต็มความเป็นผู้ชายมากขึ้นอะไรเนี่ยแต่กรณีที่แบบไม่ไหวจริงๆข้อที่ใช้ได้นะคือการ oral sex จนสำเร็จอันนี้สำคัญมากนะมันเป็นการแทนเซ็กที่เราไม่สามารถมีให้ได้มันจะทำให้ผู้หญิงไม่เหนื่อยมากนะเพราะฉะนั้นผู้หญิงคนไหนที่ไม่สามารถทำตรงนี้ได้โดยเฉพาะมันมีผู้หญิงบางคนที่แบบว่าเคยอ่านในกระทู้อะไรนะ oral sex ไม่ได้ขยะแขยงผมบอกเลยปัญหาเยอะเพราะว่า oral sex มันเป็นการันตีอย่างหนึ่งของเพศชายว่าผู้หญิงเคารพเพศชายผู้หญิงรักเขามากอะไรแบบเนี้ยนะเพราะว่าตอนที่มีเซ็กเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเหมือนจิตใต้สำนึกเขาเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราทนุถนอมหรือดูแลดีเขาก็จะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นการ oral sex ให้สำเร็จมันจะเป็นการทดแทนเรื่องบนเตียงที่เราไม่สามารถมีให้เขาได้แล้วเป็นการที่ได้ประสิทธิภาพด้วยถ้าเกิดคุณไม่สามารถ oral sex ให้จนเสร็จได้เพราะว่าขยะแขยง หนึ่งคือไปฝึกซะคือถ้าฝึกไม่ได้ก็อย่างน้อยต้องช่วยให้เขาเสร็จด้วยมือของเราอย่างแย่สุดอย่าให้เขาไปทำเองหรืออย่าให้เขาซื้อกินอะไรเนี่ยไม่ควรเลยเพราะว่าสุดท้ายเดี๋ยวเขาจะไปติดคนอื่นหรืออะไรก็ตามแล้วเรามาว่าเขาอีกนะไม่ใช่ซื้อกินไม่ติดนะบางทีก็ติดเหมือนกันแล้วก็อย่างที่บอกว่าตอนที่ผู้ชายเสร็จอ่ะโดพามีนมันจะหลั่งแล้วก็ใครอยู่ใกล้เขาก็จะชอบเขาจะรักเพราะนั้นผู้หญิงคนไหนที่ oral sex ให้เขาทำให้เขาสำเร็จบ่อยๆเขาจะติดมีอะไรเขาก็ให้อะไรเนี่ยก็ห้ามไล่ไปทำเองเด็ดขาดนั้นเรื่องใหญ่นะเรื่องคอขาดบาดตายเลย